ฮัลโหล วันนี้เป็นวันที่ดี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 มาก ๆ เลยนะคะ เพราะฉะนั้นขอต้อนรับเข้าสู่รายการ ต้นน้ำแสนซน วันนี้ต้นน้ำอยู่ที่ ที่ไหนเนี่ย สวนจตุจักร ใช่ เพื่อมาซื้อกางเกงมวยไทย แต่ไม่บอกหรอกว่าซื้ออะไร เพราะว่าเก็บไว้เป็นความลับ เดี๋ยวค่อยบอกอีกทีนึง จะได้เซอร์ไพรส์ ส่วนกางเกงมวยไทยที่อยากมาซื้อวันนี้ก็ขอเป็นเอกลักษณ์เมืองไทยมาก ๆ เลยละกัน ก็ส่วนสีที่ชอบก็มีสีเหลือง สีแดง สีฟ้า แต่ว่าสีแดงเขาใช้กันเยอะแล้วไหมอ่ะ ก็เอาสีแดงออกแล้วกัน เป็นสีเหลืองกับสีฟ้าเนาะ น่าจะมีแหละ เดี๋ยวค่อยไปดูที่นู้นว่าไซส์โอเคหรือเปล่า ส่วนชอบมานาน ชอบที่ชอบมาทำไมถึงชอบเหรอ ที่ชอบเพราะว่าตั้งแต่เด็กเนี่ยพ่อชอบดูมวยไทยเจ็ดสี ก็เลยชอบตามพ่อแล้วก็ไปฝึกมวยไทย ฝึกมาประมาณสามปีได้แล้วมั้ง ตั้งแต่ป ห้าเทอมสอง ตอนนี้ก็อยู่มสองแล้วก็น่าจะประมาณสามปีนี่แหละค่ะ การต่อยมวยทำให้เราสูงขึ้น มีแต่คนทักต้นน้ำว่าทำไมทำอะไรมาทำไมสูงขึ้น แขนขายาวขึ้น แล้วก็ทำให้หุ่นดีด้วย ดีสุดเหรอคะ
แบบนี้จ้ะลายนี้เลยตัวนี้จ้ะมีไซส์ครับ
แบบนี้เลย
S M L X L จ้ะ
ของหนูต้องเป็น เอ็กซ์ เอส ป่ะ หรือว่า S
ไซส์ S เดี๋ยวพี่ให้ดูไซส์ประมาณนี้จ้ะดูไซส์ก่อนก็ได้
ของ S
มีดูไซส์ก่อน
อันนี้คือ S ใช่ไหม
จ้ะนี่นี่ประมาณนี้จ้ะ
S ใส่ได้
ไซส์ S ครับสีก็มีตามนี้เลยจ้ะแบบนี้เลยมีทุกลายเลย
สวยไหม สี สีเหลืองมะ สีเหลืองสวย ขอดูสีเหลืองได้ไหม
ได้ครับ สีเหลืองก็ประมาณนี้นะ มีสีเหลืองแต่มีดูสีก่อนแล้วกันเดี๋ยวพี่หาไซส์ให้
สีเหลืองสวยไหม เอาสีเหลืองดีกว่า
ไซส์ไซส์ S นะ
ไซส์ S ค่ะ
ได้จ้ะ มีนวมมีล่อเป้ามีอะไรมีทุกอย่างนะเนี่ยตัวเอง เดี๋ยวเอาตรงนี้ก็ได้เดี๋ยวพี่ให้ลองนี่เยอะเลยมีหลายอย่าง นี่จ้านวมนี่ ตรงเบอร์หกหกออน มาลองก่อนจ้ะ ได้ไหม
เล็กไปไหมเนี่ย
เล็กอ่ะเล็กใหญ่จะเป็นเบอร์นี้เบอร์แปด นั่นเบอร์หก เบอร์แปดนี่ครับ นี่แปด ได้ไหม
อึ๊บนี่
ตรงไซส์นี้อ่ะ
นี่หนูว่า
นี่อ่าลองไหนไม่ลอง เออเป็นนี่ ต่อยเป็นนี่ไม่ธรรมดานี่
อืม
อืม ไอ้เบอร์แปดมองมีเบอร์หกเบอร์แปดเบอร์สิบ
อ๋อหนูว่าเบอร์แปดน่าจะกำลังดีเนาะ
ใช่ว่าหนูต้องพันมือต้องอะไรด้วยผ้าพันอะไรก็มีจ้ะ ผ้าพันมือจะมี
สีขาวดำง่ายเนาะ
ไซส์ใหญ่ ใช่มีสีลายธงชาติก็มี
เฮ้ยลายธงชาติประเทศไทย
ตัวนี้ลายธงชาติจ้ะ
งั้นหนูขอกางเกง
ได้เดี๋ยวพี่ดูไซส์ให้นะสีเหลืองนะ
ค่ะ
ได้จ้ะ
ได้แล้วครับกางเกงมวยสีเหลืองสวยมากไซส์ S อืม ไว้รอ อี พี สองเพราะต้นน้ำจะไปต่อยมวยนะครับต้องรอดูนะรู้ไหมสัญญาก่อนว่าต้องรอดูรู้แหละว่าจะรอดูขอบคุณค่ะ